ผืนเดียวก็เอาผืนเดียวก่อนเดี๋ยวผืนจะเย็บไปเอา วางเย็บเมื่อไหร่ก่อน
SunitJo Travel Channel ครับ
ได้แมงดาไม่ไข่มานะ
บางเบิดครับ โอ้นี่ครับ ตัวอะไรเอ่ยเด็กๆครับ
ฮะ หอยช้า
นี่คือแมงดาทะเลนะครับ
ของแม่เดชาไปไหนแล้วล่ะ
เป็นแมงดาถ้วยนะฮะ โอ้ใช่หรือเปล่าแมงดาถ้วยหรือแมงดาอะไรเอ่ยมีหลายประเภทอยู่นะฮะ
ไอ้ตัวแปลกมีใครออกหรือเปล่าไม่รู้นะ
อันนี้จะเป็น ตัวใหญ่นะตัวนี้น่าจะ
มา16แล้วเนี่ย
เกือบโลนะฮะ
ไม่รู้
ยังไม่ตายเลยนะครับเนี่ย
จมมา16แล้ว
ไม่แน่ใจว่าเมือกที่ออกมานั้นเมือกอะไรนะ
วันจมไม่กี่ตัวเด็ก
น้ำแดงโลก
น้ำแดงนะ
เนี่ยครับ โอ้ เหมือนตัวสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนนะครับ
ให้ประมาทอดจมไว้เลยอย่าไปห่อวันจมเลย
หลงยุคมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์นะมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ต้องเอาห่ออวน
12
ก็
ปลาทูแล้ว
12ทำกี่ห่อ
สืบทอดสปีชีส์
2 ห่อ
2ห่อวน
ต้องเอา
สืบทอด
ปูข้าววนปูห่อไม่มิดต้องข้าววนปลาป้าวนปลามี
มาจนถึงยุคปัจจุบันนี้แหละครับเจ้าตัวนี้นะครับ
ข้าวอวนปลา
เพราะดูใน
เอาผ้าวันปลาเลย
หนังสือเรียนประวัติศาสตร์นะครับ
ก็ทำ 3 ผืนแล้วก็คอห่อ
เออ
เจ้า
ทำไมไม่ทำ 3ห่อแล้วจะยกไหวเหรอ
ตัวแมงดาทะเลเนี่ยเคยอยู่ใน
6ตัวแค่ไหน
โอ้ผมทำ4ตัวเองไงโล 4ตัวผมอะ
หินนะครับในหินสมัยยุคนั้นนะครับ
เนี่ยในข้างหลังอะนะ
มีแมงดาด้วยนะฮะทะเลสมัยนู้นส
นี่ข้างหลังพี่ตุ้มนี่
นั้นเอานั่นเอากองมา 4 ตัวได้ 3 กองก็ได้
มัยน้ำท่วมโลกนะฮะสมัยนู้นนะครับนานมาแล้วครับ
ทำกองละ 3
ก็เห็นอยู่ในก้อนหินนะครับที่เขา
ไหวแล้วลูกก็หินหนักด้วย
แกะ
เนี่ย
นั่นเอา
สี่ผืนเนี่ย
3ผืนก็ได้
เนี่ยสี่ผืนนะข้างหลังเห็นไหม
ออกมานะครับ มันจะเป็นรูปของ
ไม่ล่อ6 ผืนมัน
ที่กองอยู่เนี่ย
เจ้าแมงดาทะเลนี่แหละครับ
น่าจะไหวแล้ว
นั่นแหละ4ผืนนั่นแหละ
แสดงว่ามันโอ้โหมีมาตั้งนาน
ยกมือตา
อันนั้นไม่น้อย
นมมาแล้วครับ
เนี่ยสี่ผืน
อาศัยอยู่ในทะเลมาตั้งแต่
ตาเล็กคันนี้แหละ
พอดีอันนี้ก็ได้เอา4 ก็ได้เอา3ผืนก็ได้นะ
ยุคพร้อมโลกเกิดนู่นแล้วครับ โอ้ดูสิครับ
นี่ตา2 นิ้วครึ่งนะ
ใช่หรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะฮะเพราะว่าถ้าไม่ใช่ก็แย้งมาได้นะครับ นี่ครับ
ตา3 นิ้วใหญ่กว่านี้นิดเดียวนะ
ใจ
สมัยก่อนก็ไม่นิยมกินกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็มากินกับไข่กันนะฮะ
3 นิ้วใหญ่กว่านี้
ก็ตั้งแต่ พอรู้มันกินได้กินไข่ได้ก็
เวลานั้นมันยกไม่ไหวหรอก
กินกันใหญ่เลยครับ ก็
เอาหน้า3ผืนก็ได้นะ
ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับ
โยนไปได้อวนกองใหญ่เนี่ย
เนี่ยคันนี้เนี่ยถ้าติดปลาขึ้นมามันก็ห่อไม่เอาไม่รอดแล้วนะห่อไม่มิด
นะเดี๋ยวลองคว่ำดู โอ้เดินได้ด้วย นี่
ใช้ผ้าใหญ่นะนี่ไหมน่ะผ้าต่อกลางน่ะที่ขานั่นน่ะ
เดินแล้วครับ
เอาผ้าใหญ่นั่นแหละ มันห่อง่ายดีมันไม่เกะกะไม่หลุดออกมานอกดิมันห่อมิดดิ จ้านี่ แมงดาใคร แล้วก็ไม่มีใครเอาเดี๋ยวไปแกงซะหน่อย
โอ้โหเมื่อวานนี่โยนทิ้งไป3-4 ตัว
เดี๋ยวเอา พี่ตุ้ม เดี๋ยวเอามาฝากไว้บ้านคุณเถิด
อะไรอ่ะ
ผ้า
ฮะ
บอกว่าถ้าจะเอาอะ
ถึงเท่าไหร่อ่ะ
ผืนละ80
นี่เป็นตัวเล็กนะฮะ
ป้าตะวันปลานะเยอะ
ก็มาไปเสร็จก็อยู่8 ผืนตอนเนี้ย
ตอนนี้
แต่ว่าเหลืออีก4 ผืนถ้าเรายังเขาไปเที่ยวก่อนนะ
เจ๊
ที่นี่บางเบิร์นนะครับนี่ครับ
ใหม่ๆมันดูน้อยพอใช้ไปเก่าๆเนื้อมันฟู
โอ้จะไปแล้วครับ ตัวนี้ไม่รู้มีไข่หรือเปล่านะ
นี่30ไหมนะ
30 50 ตา
มัน30แต่ว่า
ลึก30เหรอลึก30 ตา
30 ตา
ถ้าตาเล็กก็สู้50ไม่ได้ ดูดีกว่า ถ้าตา3 นิ้วครึ่ง 4 นิ้วก็30 ตาพอ
3 นิ้วนะ3 นิ้วตอนนี้ไม่ลึกเท่าไหร่เท่ากัน
ผมครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ
ไอ้กองใหญ่ไอ้กองนั้นมัน 3 ครึ่งไอ้เนื้อสีขาวอ่ะไอ้นั้นมัน
อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ